สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูบ้านรีโนเวทใหม่ทั้งหลังนะครับ มี 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องครัวนะครับ แล้วก็มีที่จอดรถให้ด้วย พร้อมติดตั้งแอร์และเครื่องทำน้ำอุ่นให้ทุกห้องเลยนะครับ จะมีทั้งหมด 2 หลังนะครับ บ้านหลังที่ 1 เนื้อที่ 44 ตารางวานะครับ ส่วนหลังที่ 2 ก็มีเนื้อที่ 41 ตารางวานะครับ เราขายหลังละ 799,000 บาทรวมโอนเรียบร้อยแล้วนะครับ พิกัดบ้านก็อยู่ที่หมู่บ้านบัวหลวงตำบลท่าเสาอำเภอเมืองอุตรดิตถ์จังหวัดอุตรดิตถ์เป็นทำเลใกล้เมืองเดินทางสะดวกจะซื้อไว้อยู่อาศัยหรือว่าปล่อยเช่าก็เหมาะมากนะครับ ซื้อไปนี่คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับ ถ้าเรามองจากภาพมุมสูงก็จะเห็นที่ตั้ง location ของตัวบ้านนะครับ บรรยากาศรอบๆ ก็จะประมาณนี้นะครับ ไปดูพื้นที่บริเวณบ้านกันนะครับ ตรงนี้เป็นถนนทางเข้าของบ้าน เป็นถนนสาธารณะนะครับ แต่พื้นที่ถนนตรงนี้ก็จะมีแค่บ้านสองหลังเท่านั้นนะครับที่ใช้ถนนเหมือนเป็นพื้นที่ส่วนตัว แต่ตรงนี้เราก็ทำรั้วสไลด์ให้นะครับ เรามาดูพื้นที่บ้านหลังที่ 1 กันก่อนนะครับ บ้านหลังที่ 1 ตรงนี้นะครับจะเป็นที่จอดรถปูกระเบื้องให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ บ้านทั้งสองหลังนี้เรารีโนเวทใหม่ทั้งหมดนะครับ ทั้งสีทั้งไฟเราก็ติดตั้งแอร์ให้ด้วยนะครับ ฝ้าเพดานก็ทำให้ใหม่ ตรงนี้เป็นประตูไม้นะครับ เดินเข้ามาก็จะมาเจอโถงรับแขก ห้องโถงนี้ก็ติดตั้งแอร์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ชุดโซฟาตรงนี้ก็ให้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูโซนครัวกันครับ ซ้ายมือตรงนี้จะเป็นห้องนอนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูครัวกันก่อน ตรงนี้เป็นโซนครัวนะครับ ตรงครัวนี่ก็มี hood ดูดควันให้ติดตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ โต๊ะรับประทานอาหารตรงนี้ก็แถมให้เลยนะครับ เราไปดูโซนห้องนอนกันต่อนะครับ ห้องนี้เป็นห้องนอนที่ 1 มีแอร์ให้พร้อมนะครับ ห้องกว้างวางเตียง 5 ฟุตได้สบายๆ มีไฟ daylight ให้ด้วยนะครับ ห้องนี้ก็มีพัดลมติดผนังให้ด้วย ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็มีสุขภัณฑ์พร้อมนะครับ แล้วก็ติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นให้แล้วนะครับ ไปดูห้องนอนที่ 2 กันต่อครับ ตรงนี้เป็นห้องนอนที่ 2 นะครับ ประตูห้องนอนก็จะเป็นประตูกระจกแบบนี้เลย ไซส์ก็ขนาดเท่ากันกับห้องที่1นะครับ ตรงห้องน้ำก็สุขภัณฑ์ครบเช่นเดียวกัน ติดตั้งแอร์ให้เหมือนกันนะครับ ไปดูห้องที่ 3 กันต่อครับ ห้องนี้จะเป็นห้องที่ 3 นะครับ ห้องจะกว้างกว่า 2 ห้องแรก แอร์ก็ติดตั้งให้เรียบร้อยเหมือนกันนะครับ ห้องน้ำก็สุขภัณฑ์ครบเช่นเดียวกับ 2 ห้องแรกเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบ้านหลังที่ 2 กันต่อนะครับ ตรงนี้เป็นบ้านหลังที่2นะครับโรงจอดรถอยู่ตรงนี้นะครับ ติดตั้งกรงให้เช่นเดียวกันกับหลังแรกนะครับโรงจอดรถตรงนี้ก็จอดรถได้ 2 คันสบายๆ เดี๋ยวเราไปดูภายในบ้านกันครับ เดินเข้ามาเราจะเจอห้องครัวก่อนนะครับ จะอยู่ตรงขวามือตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูห้องครัวกันก่อนครับ ห้องครัวก็กว้างนะครับ มีชุด built-in เคาน์เตอร์ให้ด้วย hood ดูดควันดูดอากาศก็ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แถมโต๊ะรับประทานอาหารให้ด้วยนะครับ ไปดูห้องรับแขกกันต่อนะครับ ห้องรับแขกตรงนี้ก็ติดตั้งแอร์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มีโซฟาและตู้เฟอร์นิเจอร์ให้ด้วย เราแถมให้เลยนะครับ ไปดูโซนห้องนอนกันต่อครับ ตรงนี้มีประตูกระจกบานสไลด์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้องนอนที่1ครับ ประตูห้องนอนเป็นประตูไม้นะครับ ห้องก็ไซส์เดียวกันกับบ้านหลังแรกนะครับ วางเตียง 5 ฟุตได้สบาย ภายในห้องก็ติดตั้งแอร์และไฟเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็มีพัดลมติดผนังให้ด้วย ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะครับ สุขภัณฑ์ก็ครบเช่นเดียวกัน พร้อมเครื่องทำน้ำอุ่น เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนที่ 2 กันต่อครับ ห้องนี้ก็เป็นห้องนอนที่ 2 นะครับ เราติดตั้งและทำเช่นเดียวกันกับห้องแรก ขนาดห้องเท่ากันนะครับ ภายในห้องน้ำก็ติดตั้งเช่นเดียวกันกับห้องแรก ไปต่อกันห้องนอนที่ 3 นะครับ ห้องนี้เนื้อที่จะกว้างกว่า 2 ห้องแรกนะครับ มีแอร์ มีพัดลม มีไฟให้เหมือนกันนะครับ ห้องน้ำเองก็ติดตั้งสุขภัณฑ์ครบพร้อมเครื่องทำน้ำอุ่น ทั้งสองหลังนี้เราขายหลังละ 799,000 บาทนะครับ ราคานี้รวมโอนเรียบร้อยหมดแล้วไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่ม โลเคชั่นจากตัวบ้านนะครับ ไปเซเว่นอีเลฟเว่นประมาณ 4 กิโลเมตร ไปราชภัฏอุตรดิตถ์ประมาณ 4 กิโลเมตร ไปที่ว่าการอำเภอเมืองประมาณ 6.9 กิโลเมตร ไปห้างฟรายเดย์ประมาณ 8.1 กิโลเมตร ไปโรงพยาบาลประมาณ 8.7 กิโลเมตรนะครับ บ้านสองหลังนี้อยู่หมู่บ้านบัวหลวง ตำบลท่าเสา อำเภอเมืองอุตรดิตถ์ จังหวัดอุตรดิตถ์ บ้านหลังแรกเนื้อที่ 44 ตารางวา บ้านหลังที่ 2 เนื้อที่ 41 ตารางวา มี 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องครัวนะครับ แล้วก็มีโรงจอดรถด้วย ราคาไม่แพงนะครับ ขายเท่ากันนะครับ 799,000 บาท รวมโอนแล้วนะครับ จะซื้อไว้อยู่อาศัยหรือว่าปล่อยเช่าก็เหมาะมากนะครับ เพราะว่ามีตั้ง 3 ห้องนอนนะครับ และแต่ละห้องก็มีห้องน้ำในตัว ใครที่สนใจสามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ จะขอรูปขอวิดีโอเพิ่มเติมทักมาได้เลยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ